บ่อน้ำใช่ไหม เราก็ยังไม่ได้เล่น โอ้โห หน้าตาดูหื่นกามมาก
Hirunare.
ปะมาเล่นเนื้อเรื่องบ่อน้ำกัน
Orala.
ทางที่รักเหมือนมีคนในไลฟ์บอกใช่ไหมว่ามาคาราวานแล้วจะได้แช่น้ำ
Nesvie?
Fayoma.
อ๋อจ่ายตังค์ด้วยเหรอ สปาครั้งละ10 บาท
Fala manimoy.
อ๋อ อ่ะ นี่บอกให้เข้าข้างในเลย โอ้โห เนี่ยนะเรียกสปา อ๋อ เติมรังไหมได้ด้วย แค่นี้ปะ เอ๊ะ เดี๋ยวเสียงอะไรอะ เฮ้ย คนโรคจิต เฮ้ย มันแอบดูคนเน็ตด้วย คนโรคจิตอะ ถ้าพี่ตบมันจะได้อาบฟรี ระวังแอบส่องไม่ทันเละ การที่ผมบอกไว้ไหมมันแอบดู แช่นานๆนะ ตีมัน ตีได้เหรอ ตีอ่ะ ได้จัดไป เฮ้ย ได้จริง เฮ้ย แล้วมันเป็นไง ไป <laughs> อ๋อ อันเนี้ย เฮ้ย อัดเพิ่มได้ อัดเพิ่มได้ มาดิ เจ๋ง เฮ้ย ตีเป็นลูกบอลเลยดูดิ เฮ้ย โคตรห่านี่มันลุงปากแซบสองปะเนี่ย แต่เป็นลุงโรคจิตแทน